ว่าพี่น้องล่าสุดสิซื้อรองเท้าวันนี้ได้กระเป๋าค่ะ
อุ้ยได้กระเป๋า
น้องเคยซื้อให้
พี่เคยค่ะ พี่เคย
โอ้พี่เคย
พี่เคยค่ะ
บอกพี่บอกพี่พี่เคยซื้อให้พี่อะไรจะแน่สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีวันที่สิบสี่ตุลาคมนะคะมื้อนี้ห้าสิไปมุกดาหารกับพี่น้อง ไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะคะเข็มฉีดวัคซีนเข็มที่สองกับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นบ้านกัน ตอนนี้มาเอากระเป๋าให้น้องนาริตะนะคะ เดี๋ยวน้องนาริตะไปนำอันนี้กระเป๋าไปใส่นมใส่เสื้อผ้าเพิ่นครับพี่น้อง ไปกันเลยก้าขึ้นบ้าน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  ตอนนี้มาหอโรงพยาบาลแล้วครับพี่น้องฉีดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ยังไม่ได้ฉีดเลยครับ
พี่บีทนะ พี่บีทยังไม่ได้ฉีด <laughs> รอคิวอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าเอฉีดแล้ว ตอนนี้บอสกำลังฉีดอยู่ด้านนู้นนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีอาการ
ตอนนี้ <laughs> อาการหิวข้าวเหรอคะตอนนี้
มีแต่อาการแบบว่าหิวข้าวตอนนี้
โอ้ยคนขังเคียงลายเนาะหิวเข่าวเลยจ้าพี่น้องแต่เจจากนี้ก็ไปกินข้าวกันค่ะถ้าพี่น้องฉีดวัคซีนเสร็จแล้วเราก็จะมากินข้าวกันนะคะ มากินข้าวอยู่โรบินสันมุกดาหารค่ะเอารถไปจอดล่างไว้พุ่นเนาะพี่น้องย่างย่างเขาห่างเดินไปกินข้าวกันเลยจุ้ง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 ฝนตกค่ะพี่น้องฝนตก พี่น้องตอนนี้เขาก็กินอิ่มแล้วค่ะเขามากินร้านตำมัวอยู่โรบินสันนะคะมันมีคนอยากออกกล้องนะคะเพิ่นอยากแนะนำตัวแทนแทนแทนนี่คือแม่แอนนะคะ
แม่นจ้า
แม่แอนค่ะ อันแนะนำให้เป็นที่รู้จักค่ะนี่นี่คือแม่แอนอ่าเฟซบุ๊กชื่ออันยังก็แม่ละละนา
ละนาพงนา
เดี๋ยวไปอ่านวางไหนแม่เอาชัดๆ
ละละนาพงนา
ละละนาพงนา
อืม
หัวนามสกุลในเฟซมันมันเป็นเสีย
แม่เฟซกับพงนา
เอาอันโมลีเป็นหยังสันโอ้ซื้อแท้อันสกุลซื้อแท้
ของแท้
แม่แอนนะคะพี่น้องเราเฮ็ดเทิงแอดมินเทิงแอดมินเพจขายของทุกอย่างนั่นแหละแล้วก็แอดมินเพจขายตั๋วแล้วก็เป็นผู้เย็บมาไล่ค่ะมาไล่หลักคือแม่แอนทักเขาเพจมาให้เราเย็บก็เป็นแม่แอนค่ะพี่น้องนั่นแหละถ้าว่าแม่แอนเป็นไผก็เราซอยงานอยู่นี่แหละค่ะซอยสุอย่างนั่นแหละพี่น้อง
เริ่มต้นเป็น FC
เออเริ่มต้นเราเป็น FC มาพอมานี่แล้วเราก็ มาปั่นป่วนในทุกสายงานนั่นแหละพี่น้อง เออว่าซอยมาซอยแมวว่ามันปั่นป่วนแมวซอยมาซอย <laughs> นั่นแหละแล้วก็ซอยเบิ้งความเรียบร้อยค่ะเพราะว่าเราเป็นแอดมินแบบเสมือนแบบสี่สิบแปดชั่วโมงพี่น้องเราบ่นอน มือหนึ่งแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนอนแค่สองชั่วโมงไม่แอนขอความบ่ได้ทักเพจทางหยังเราสิเห็นเบิดนะคะพี่น้องเราก็นั่นแหละ บาดสาว
มาทำบอกพวกดูเป็น
สาวของหวานสองถ้วย
เออ
อันน้อง
คือว่าทานไปนี่หนูเนี่ยเดี๋ยวนี้ให้กินของหวานอะไร
เคสเป็นใคร เคสเป็นใครแนะนำตัวด้วย
น้องเคนมากินกับเพิ่นเห็นนั่น
น้องเคเป็นใครคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
เพิ่นเห็นอันยังก็ลูกตาลร้อยแก้วเพิ่นสั่งสองถ้วย
มีอะไรคนอาจจะสงสัยว่าน้องเคเป็นใครคะ
อันนี้นั่งอยู่ด้วยกันเราก็ไม่รู้จักน้องเคสเหมือนกันค่ะ
เราไม่รู้จักกันนะคะ อันนู้เป็นไทยนี่คือเดี๋ยวมานั่งน้ำกันนี่เพราะคือเดี๋ยวมานั่งกินข้าวน้ำกัน
ถ้าเป็นคนจะเกิดมาพอกัน
โกกีเป็นอาวอ่ะโกกีเป็นอาว
โอ้เอาเอาเลย
เป็นอ่าวลลิตานะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาฉากที่หมอเอินซื้อมันพี่น้อง
หมอเอ่ยสลาวุธนายสลาวุธประสัน
ก็
ย่างไปบันนี้หมอถามอย่างก่อนนะ
อันบอ
หนูหมอเรียกซาแล้วนะไม่ใช่หนู
ที่แรกนั่งนางอยู่สิล่ะนางอยู่เขาเอินซื้อสลาวุธยังก่อนนะ
สลาวุธมารุน
สลาวุธวาลูนุสนมันหัวอึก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 ขึ้นก็มันสิลุกไปได้ มันหัวควันจะของ
วันนี้หมอเลยว่าเอ้าแม่นยี่บอนี่ว่าสั่นบอกก็เลยอ่านซื้อมาอีกรอบนึง
โกเกะแต่
สลาวุธนะว่าสั่น
แต่เขาเอินให้เกียรติที่ได้เขาว่าคุณมาสั่น
แมน
ดีที่เขาบ่เอินนายสลาวุธ
คุณสลาวุธนะ
อืม
อันก็แล้วหนูนี่แหละค่ะมันก็เลยเบิงเบิงก็เลยเบิงใบยังโซ่ก็เลยเบิงแต่นะมันก็
อันนี้อยู่เพิ่นเอิ้นคุณตั้งแต่แรกเนาะคนอยู่บักหลาย
แมน
เด็กชาย
คนรอฉีดวัคซีนบักหลายอันเพิ่นประกาศใช่ไหมนะพี่น้อง คุณสลาวุธว่าซั่น
ย่างไป
บัดนี้ผู้นี้ประกาศลุกขึ้นนั่งหัวอยู่เก้าอี้
เราตอนไปเอาใบนะเขาจะก็บอกว่า เช็คเช็คดูชื่อก่อนนะครับ แล้วก็ใช่แล้วค่ะแล้วอ่านซื้อ
โอ้เป็นเรื่องเกี่ยวมากเลยเอาเอาหมดก็เลยโทษแม่มาโอ้โกกีไปเลยเอา
เออ
นั่งลูก
ไม่เอ็นว่าอันแต่แล้วบุโทรมาหาแม่
เอาก็จะเป็นสลาวุธ
ภาษาอังกฤษไง
ชื่อสามภาษาอังกฤษ
ซื้อซื้อเฟซแล้วเป็นซื้อนี่
เอาแม่นบ่ฮู้
มันเป็นสองภาษาไหมอะ
แม่น
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าผู้ใดเป็นภาษาอังกฤษขึ้นขึ้นภาษาอังกฤษเลย
เออเออเออโอ้ย
ตัวตัวตื้อ
ผู้ใดโทร
หมอเอิ้นไปฉีดวัคซีนแหมย้อนหมอไปฉีดวัคซีนอยู่โรงเรียนก่อนอนามัยน่ะแล้วทีนี้มื้อหนูมัดผมแล้วมันบ่เห็นผม
ผู้ใดโทรมาสิ
เออ
เขาจะมาเป็นผู้ชายสิ
แม่แล้วว่าคิดว่าหนูเป็นผู้ชาย
ว้า
ใช่ทำไมว่าอันนั้น
ย่างแตะบักอัน
มันน่ะมันบ่เห็นผม
ย่างแตะบักเขือเทศครับพี่น้องย่างกินอิ่มแล้ว
ทั้งปีปฐม
เง
เอาเด็กหญิงได้รู้ว่าซั่น
ที่วันนี้
ียดเงียดยายแอนกินหลายก็มูค่ะพี่น้อง
กินค่ะกินแน่
เพิ่นอ้างว่าเพิ่นเห็นงานหลายก็มูที่น้อยเพิ่นกินหลายก็มูเพิ่นสั่งบึมบัมบึมบัมเต็มโตเลยพี่น้องเอ้ย
แม่ ทำงานให้คุ้มเงินเดือนเพราะว่านั่น
แซ่บมากค่ะ
อืม
แค่ภาคกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้เงินเดือนครึ่งแสน
นี่เป็นน้ำก็
เออจะอ้วนคัก
แต่ละเดือน ก็ต้องเฮ็ดงานเต็มที่
เอียนโอ้ย
หายใจ
เออพี่น้องวันนี้ก็สิไปหาล้างมือของน้ำไปช้อปปิ้งต่อแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวไป ไปกันเลยเจ้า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 ตอนนี้ออกจากร้านอาหารกับพี่น้องพาเศรษฐีไปเอ็นเศรษฐีแอนมันจะไปช็อปทอง เราช็อปทองแล้วน้องเคก็จะไปช็อปรองเท้าค่ะไม่รู้ว่าเขาสิเอารองเท้าแบบใดเอาแขนลงชุบเลยแม่
แหวนเพชรงามแต่เฮ้ยบ่แม่นบ่แม่นแหวนซื้อเพชรบ่
ออกจากร้านทองมาเบิ่งร้านรองเท้าพี่น้อง ตอนนี้น้องเคสก็เลือกอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเอสิเลือกของอีกคือกัน เบิ่งบ่ว่าเบิ่งก่อนว่าจะได้จักคู่บ่ <laughs> ว่าพี่น้องล่าสุดสิซื้อรองเท้าวันนี้ได้กระเป๋าค่ะ
อุ้ยได้กระเป๋า
น้องเคยซื้อให้
พี่เคยค่ะ พี่เคย
อ๋อพี่เคย
พี่เคยค่ะ
บอกพี่บอกพี่พี่เคยซื้อให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับพี่น้องขอบคุณอีกครั้งนะคะขอบคุณครับ
ครับผม
สิซื้อรองเท้าได้
ไอโซ่โซ่ไล่เนี่ยโซ่ไล่เนี่ยพี่น้องคุณนะ
อืมโอ้ยเดี๋ยวโซ่กันจะไม่ใส่ขวดนมนาริตาบอกพี่น้อง
บ่แม่นดอกมันครับทำมาลดราคากับบ่ซื้อ
เออไม่ลดราคาพี่น้องทุกถือห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ก็ถูกอยู่นะ โอเค มันนายนายสั่งหนึ่งไงแล้วก็กลัวแบบว่ามันจะเป็นของปลอมก็เลยสั่งซื้อจากร้านไปเลยแม่
สวยสวยสวยอะ โอ้ เจ้าขอบคุณค่ะ
ตั้งใจในห้องก็ไปเห็นร้านมันเป็นไงเนาะสูก็จะเมียอินไทยนาไปเห็นอะไรบ้าง
อันบอสเมื่อเมื่อคืนนี่เบิ่งอยู่ว่าสิซื้อกระเป๋าเดินทางอีกใบหนึง
ไล่นี่บอก
ไล่นี่ล่ะแต่สิมาเบิ่งของแท้ว่ามันใหญ่บ่ซะนี่
ไม่ลายลายมันแต่ว่ามันก็มันจำง่ายนะนี่เวลามันหาง่ายเพราะมันเป็นสีพี่น้อง
มัน limited ไง limited
ใช่
อืมนี่มีติด
แพรวาแพรวาอยู่ชั้นสองร้านเด็กน้อยเสื้อผ้าเด็ก
นี่ไงแนวหิวขวดนมไม่ตาพี่น้อง ใส่น้ำกันน่ะ เจ้า ยังแม่
ใส่ขนใส่ขนมในตาก็ได้พี่น้อง
ใส่ขวดนมไม่ตาล่ะใส่น้ำกันพี่น้อง
อืม
เจ้า เดินไปชั้นสองแล้วค่ะ
พี่แม่ฟินแลนด์จะออกรถให้แม่แอนเด้อ
โอ้โห
ไปไปดูราคานี่
เราไปเบิ่งเบิ่งรถเบิ่งรถแอดมินบ่อืม แม่ใครผสมรู้แม่
ไม่ผมไม่ทำได้ไง
เดี๋ยวเดินช้อปปิ้งต่อก่อนนะจ๊ะเอาพี่น้องหลังจากเข้าช้อปปิ้งได้กระเป๋าจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หนึ่งใบ
อุ้ย
เฮากะเดินทางกลับบ้าน เดินทางกลับบ้านมาแล้วก็มาเอานาริตามาเล่นนะคะพ่อเขาก็ไล่สดขายกาแฟขายหยังเลี้ยงน้องมานี่น้องเพิ่งเข้าไปนอนค่ะพี่น้องแต่ตอนนี้นาริตาเข้าไปนอนแล้วค่ะ ตอนนี้จะเที่ยงคืนบ่ห้าทุ่ม
แต่ก็ยังห่วงอยู่ หาหาทุ่มครึ่ง
ตอนนี้ห้าทุ่มครึ่งนะคะนาริตาหลับแล้วนะจ๊ะมานางเฝ้าน้ำตาลกันน้องน้ำตาลนางแกะมาไล่ค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ หนูยังไม่ได้เอาคลิปนี้มันแบบ
น้ำตาลหวานหวาน
โอ้ยเบาหวานเลยล่ะ
หวานหน่อยเนี่ยซื้อซองเพิ่นว่าหวานหน่อย
อันอันนี้พี่โกกีบอกซื่อๆยูซึกอะยูซึกไอบีเก่าเนาะ
เอาบ่
ตอนยูซึกเก่าเลยไม่ถามหนูจะคำ
เอ้า กูกี้เป็นคนตั้งบ่ซื้อนี่
พี่โกกีก็บอกออกมาเล่นๆซื่อๆแล้วไอบีก็เลยเอาเลย
โอ้ มาได้จักบาทเนี่ยพวงนี่
หนึ่งหมื่นค่ะ
โอ้พวกนี้หนึ่งหมื่นค่ะพี่น้อง
แกไปละว่านี่หมื่นหนึ่ง
โอ้ว่าเพิ่นปังแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นปังใส่น้ำตาล น้องน่ารักนะคะให้มาอะไรน้อง
แต่ แต่ว่าก็แบบแต่แต่ก็ขี้ให้แต่ว่าก็สิดีกว่านี้อยู่ดอก
อื มกี่ให้อืมกี่ให้
ดีดีกว่านี้แน่
เออทำผลงานให้ดีๆขึ้นไปค่ะพี่น้อง
รอบนี้ละรอบ รอบกำลังสีฮอนนี่ละ
หลอดกำลังสิหลอด
รอบสิบเก้าวันที่สิบเก้าโอ้ย
จ้า น้องก็จะทำให้ดีๆขึ้นไปยี่สิบอันนั้นสะดวก
วันที่สิบเก้ารอบที่ยี่สิบหก
โอ้เออเออเออ
ถึงแล้ว
เออรอบวันที่สิบเก้าวันเกิดน้องเลยตานะคะรับชมฝีใหม่ไร้มือน้องน้ำตาลว่าสิดีขึ้นบ่นะครับพี่น้อง
ค่ะ ดีแน่นอนแล้วก็แบบมี story แบบว่า โอ้ขำมากนาขำอีหลีสนุกบ้างกันก็ยังขำ
นี่ นั่งรับประกันครับพี่น้องนี่ล่ะขอบคุณมาลัย FC ที่ให้น้องน้ำตาลมากค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
สนับสนุนสามสาวกรีเบอรี่
เกิน
เห็นบ่กะลีเบอรี่เอาไปนอนสำหรับคลิปมื้อนี้อะจะไปนอนแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ดึกแล้วนะจ๊ะ จะไปอาบน้ำนอนแล้วสำหรับคลิปวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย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 .